การขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการด้านการส่งเสริมคุณธรรมของจังหวัดสิงห์บุรีเป็นส่วนหนึ่งในยุทธศาสตร์สำคัญของประเทศที่มุ่งหวังจะยกระดับจิตสำนึกและคุณธรรมวัฒนธรรมของคนในชาติ จังหวัดสิงห์บุรีของเราแม้จะเป็นจังหวัดขนาดเล็กแต่มีคุณค่าทางวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่เป็นดินแดนแห่งวีรชนผู้เสียสละเพื่อแสดงความมุ่งมั่นในเรื่องนี้นะครับจังหวัดสิงห์บุรีจึงได้จัดให้มีพิธีประกาศเจตนารมณ์การขับเคลื่อนจังหวัดสิงห์บุรีสู่จังหวัดคุณธรรมอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 30 มกราคม 2568 ตลอดช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานะครับเราได้ร่วมกันดำเนินโครงการและส่งเสริมกิจกรรมด้านคุณธรรมอย่างต่อเนื่องเพื่อส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนมีพฤติกรรมที่สะท้อนถึงการมีคุณธรรมคือมีความพอเพียงวินัยสุจริตจิตอาสากตัญญูอาทิเช่นโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองและก็โครงการทางนี้มีผลผู้คนรักกันเพื่อส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนปลูกผักกินเองที่มีความปลอดภัยส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนได้พึ่งตนเองมีวินัยและรู้จักแบ่งปันผ่านการปลูกพืชผักปลอดสารพิษในครัวเรือนในเรื่องของบ้านเมืองสะอาดปริมาณขยะที่ลดลงหรือการปลูกฝังความรับผิดชอบต่อสังคมการสร้างพฤติกรรมในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมในทุกพื้นที่สวมใส่ผ้าไทยส่งเสริมความภาคภูมิใจในอัตลักษณ์ของชาติและก็ร่วมกันรณรงค์การใช้ผ้าไทยอย่างต่อเนื่องทั้งในภาคราชการและภาคประชาชนครับ No Gift Policy เป็นการสร้างวัฒนธรรมการทำงานอย่างโปร่งใสและสุจริตในภาครัฐโดยไม่รับของขวัญหรือผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นการขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการด้านการส่งเสริมคุณธรรม พ.ศ. 2566 ถึง 2570 การพัฒนาให้เกิดจังหวัดคุณธรรมประชาชนปฏิบัติตามหลักคำสอนของศาสนาโดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและวิถีวัฒนธรรมที่ดีงามมาใช้ในชีวิตประจำวันการเป็นจิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจการปลูกฝังและสร้างจิตสำนึกที่ดีให้กับพี่น้องประชาชนให้พี่น้องประชาชนมีจิตสาธารณะมีความเสียสละและมีความรักต่อเพื่อนมนุษย์ผ่านกิจกรรมต่างๆการดำเนินกิจกรรมอย่างต่อเนื่องเพื่อเทิดทูนสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์การขับเคลื่อนส่งเสริมคุณธรรมของจังหวัดสิงห์บุรีได้วางแนวทางการบูรณาการการส่งเสริมคุณธรรมไว้ในหลายมิติทั้งในสถานศึกษาหน่วยงานภาครัฐท้องถิ่นหรือองค์กรภาคเอกชนและในระดับชุมชนความร่วมแรงร่วมใจของทุกภาคส่วนในวันนี้จะนำพาจังหวัดสิงห์บุรีไปสู่เป้าหมายสำคัญคือการเป็นเมืองน่าอยู่สู่เมืองแห่งความสุขที่ประชาชนอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขจิตสำนึกที่ดีและมีคุณภาพชีวิตที่ยั่งยืน